บรรยากาศริมแม่น้ำโขงที่บ้านหลักศิลาอำเภอธาตุพนมนะครับ ระดับของแม่น้ำโขง ยังคงที่นะครับ สำหรับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นพี่น้อง ชาวประมงนะครับ เลี้ยงปลากระชังซึ่งเป็น ปลานิลนะครับ อยู่โซนนี้รู้สึกว่าจะ เลี้ยงปลากระชังกันเยอะมากเลยครับ จะเป็นยาวไป ไกลเลยนะครับพี่น้องแถว อำเภอธาตุพนม บ้านหลักศิลานะครับเนี่ย ฝั่งตรงข้ามก็คือดอนปลาแดกซึ่งเป็นพื้นที่ของสปป.ลาวนะครับ นี่ก็คือเป็นการให้อาหาร เป็นปลานิลนะครับ เป็นวิถีชีวิตของพี่น้อง ที่มีที่อยู่อาศัยติดกับแม่น้ำโขงนะครับ ส่วนมากอาชีพก็จะเป็นอาชีพทำประมง ชาวบ้านแถวนี้บอกนะครับว่าปลากระชัง บริเวณนี้หรือพื้นที่นี้จะมีรสชาติเนื้อที่หวานนะครับ อาจจะเกี่ยวเพราะว่าเป็นน้ำไหลนะครับแม่น้ำโขงจะไหลอยู่ตลอดเวลา จะไม่ใช่น้ำนิ่งนะฮะเหมือนกับ บาง สายของแม่น้ำ สอบถามชาวบ้านบอกว่าเลี้ยงปลานิลนะครับมีแต่ปลานิล นี่บรรยากาศนะครับบรรยากาศมุมกว้างนะฮะ ระดับแม่น้ำโขงก็ยังนิ่งๆนะครับยังคงที่ก่อนหน้านี้จะมีฝนตกนะครับ ก่อนที่จะถ่ายวิดีโอฝนตกแรงมากครับ เดี๋ยวต้องจบคลิปไว้ก่อนนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ